สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นครั้งแรกเลยที่ปอทำคลิป Pick a Card นะคะ ขอออกตัวก่อนว่า ไม่ได้เป็นหมอดูเชี่ยวชาญอะไรนะคะ เพียงแต่สนใจในศาสตร์ของไพ่ Oracle ก็เลยสนใจที่จะอ่านไพ่แล้วก็ เพื่อเป็นแนวทางในการชี้แนะแนวทางในการดำเนินชีวิตให้กับผู้ที่ได้มา อ่านไพ่หรือว่าได้มาเจอคลิปนี้นะคะสำหรับหัวข้อ Pick a Card ในวันนี้ก็คือ สิ่งอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าก่อนสิ้นปีนี้นะคะ ก่อนที่เราจะหมดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันไป อะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อยากให้ทุกท่านเนี่ยได้ลอง เอ่อใช้วิจ-วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แล้วก็ลองนำไปปรับใช้ กับ เอ่อ กับชีวิตประจำวันนะคะ ลองนำไปเป็นคำแนะนำดูนะคะ แล้วก็มีทั้งหมด สี่ กองนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม และกองที่สี่ ยังไงก็ลองตั้งจิต ให้แน่วแน่ ลองทำสมาธิ แล้วก็เลือกมาหนึ่งกอง นะคะ แล้วเรามาดูกันว่า เอ่อ ท่านไพ่เนี่ยอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ค่ะ สำหรับผู้ที่ได้ไพ่กองที่หนึ่งนะคะ เริ่มต้นด้วยไพ่ Healer of the Ages นะคะ ก็คือ ไพ่ใบนี้ด้วยความที่ไพ่กลับหัวเนี่ย มันเหมือนกับ เหมือนกับคุณกำลังเผชิญกับ รู้สึกว่าชีวิตของตัวเองอะ กำลังหัวกลับอยู่ ยุ่งเหยิงไปหมดเลย เจอสิ่งยุ่งเหยิงในชีวิตนะคะ แล้วก็อาจจะด้วยความรู้สึกภายในก็ได้ อาจจะแบบรู้สึกท้อแท้ รู้สึกกังวล หมดหวัง สิ้นหวัง บางคนเป็นโรคซึมเศร้า แบบอาจจะมีโรครุมเร้า ภายในจิตใจ เครียด โรคเครียดก็ได้นะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะเจอแบบ physical problem อาจจะแบบ เจออุบัติเหตุ หรือว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับร่างกาย มีปัญหาสุขภาพอยู่นะคะ แล้วก็เหมือนกับแบบว่าตอนนี้คุณไม่มีแรงเลยอะ losing energy มากนะคะ แบบ energy หดหายไป ท่านก็เลย ให้คำแนะนำว่ามันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องดูแลเอาใจใส่สุขภาพตัวเองนะคะ แล้วก็ลอง ถ้าหากแบบเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่า ฉันแบบเครียดจังเลย รู้สึกแบบทางด้านอารมณ์เอ อารมณ์เอย ความคิดเอย จิตใจเอย หรือว่าอาจจะเป็นทางด้านร่างกายเอย รู้สึกว่า มีปัญหาเข้ามาทำให้รู้สึกไม่แฮปปี้ ไม่มีความสุขในชีวิตเนี่ย ท่านก็เลยอยากจะให้คุณเนี่ยลองรีแลกซ์ ลอง ลองอยู่กับตัวเองบ้างนะคะ ลอง ลองรีแลกซ์แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ลองทำสมาธิดูนะคะ แล้วก็ สิ่งคือทุกทุกปัญหามีทางออกเสมอ อย่าเพิ่งเครียดนะคะ เพราะว่าตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าฉันท้อแท้จังเลย แบบชีวิต หม่นมัว มัวหมอง แต่จริงๆแล้วอ่ะมันมีทางออกนะ เพียงแต่ลองฟังหัวใจคุณดู ลองฝึกสมาธิดู ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะ ทุกอย่างมีทางออกเสมอ แล้วก็ไพ่ใบกลางนะคะ เป็นเอ่อ adjacent possibility ด้วยความที่ไพ่ใบนี้กลับหัว มันก็หมายความว่าคุณน่ะกำลังพลาดโอกาส บางอย่างในชีวิตไป ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเพราะคุณป่วยด้วยหรือเปล่า มันก็เลยทำให้คุณแบบไม่ค่อยไม่ไม่สนใจสิ่งรอบข้าง ไม่สนใจโอกาสที่ที่เข้ามาในชีวิตนะคะ ท่านก็เลยอยากจะเตือนว่าอย่าไปอย่าเพิ่งไปคิดมากนะคะ บางทีโอกาสมาแล้ว เพียงแต่เรามองไม่เห็น นะคะ ลองลองปล่อยวางแบบ สิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เราไม่มีความสุขในชีวิตที่ทำให้สุขภาพจิตเราเสีย หรือทำให้สุขภาพเราเสียเนี่ย ลองปล่อยวางไป แล้วก็ลองหันมาดูว่าบางทีอ่ะมีโอกาสเข้ามาในชีวิตนะ โอกาสอยู่ใกล้ๆ เพียงแต่เรามองไม่เห็นนะคะ บางทีเราอาจจะยังไม่เปิดใจอะไรก็แล้วแต่ลองเปิดใจดูนะคะ เพราะว่ามันถึงเวลาแล้วแหละที่คุณจะต้องเปิดใจแล้วก็เรียกพลังกลับมาให้ตัวเอง เรามีพลังในการ move on นะคะ อย่าเพิ่งคิดว่าฉันท้อแท้จังเลย ฉันชีวิตฉันไม่มีอะไรแล้ว ฉันก้าวต่อไปไม่ได้ คุณก้าวต่อไปได้ อยู่ที่ตัวคุณเอง อย่าเพิ่งวิตกกังวลไปนะคะ อย่าเพิ่งให้ปัญหาอะไรก็แล้วแต่ร้อยแปดประการที่คุณเจอมาเนี่ยทำให้คุณท้อแท้ทำให้คุณก้าวต่อไปไม่ได้นะคะ ให้รักตัวเองให้มากๆ แล้วก็อย่าให้ความรู้สึกแบบ พันธนาการอะไรก็แล้วแต่ทางจากภายในตัวเองหรือจากสภาพภายนอกเนี่ยเข้ามาทำให้คุณไม่แฮปปี้เข้ามาทำให้คุณแบบ เหมือนแบบว่าไปต่อไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้น จงรักตัวเองให้มากๆนะคะ แล้วก็ฟังเสียงหัวใจตัวเองว่าคุณต้องการอะไรกันแน่ แล้วก็มัน confirm ด้วยที่ไพ่ใบสุดท้ายก็คือ attachment นะคะ ไพ่ใบขวาสุด เนี่ยตอนนี้คุณมีพันธนาการอยู่อะไม่ว่าจะเป็น ในด้านเอ่อ personal หรือว่า professional อาจจะเป็นที่ทำงาน อาจจะเป็นครอบครัว หรืออาจจะเป็นเหตุการณ์ต่างๆ คนรักเก่ายังแบบว่ายังตัดใจไม่ได้ หรือว่าแบบเอ่อยังยังยังกลัวที่จะแบบปล่อยวางสิ่งเดิมๆ อดีตที่เคยผ่านมา แล้วก็ยังท้อแท้กับอนาคต ไม่รู้ว่าฉันจะไปอนาคตทางไหนดีนะคะ ยังเหมือนยังยึดติดกับคนเก่าๆ รูปแบบเก่าๆในชีวิตอยู่ ยังปล่อยวางไม่ได้ แล้วก็ยังยึดติด ยังยึดติดกับเหมือนแบบ physical addiction ด้วยก็คือเหมือนยังยึดติดกับร่างกาย คือยังปลงไม่ได้เอาง่ายๆนะคะยังเป็นแบบว่ายังปลงไม่ได้แล้วก็ยัง ยังยังติดอยู่กับความสัมพันธ์เดิมๆอะไรอย่างเงี้ยด้วยคนเดิมๆความรู้สึกเดิมๆแล้วก็ยังไม่กล้าที่จะแบบจะก้าวออกมาค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านเลยบอกว่า อย่าลืมตัดโซ่ให้ตัวเองด้วยนะเนี่ย คุณน่ะล่ามโซ่ตัวเองไว้ สิ่งสำคัญที่สุดอะไม่ใช่คนอื่นหรอกอยู่ที่ตัวคุณเอง คุณน่ะล่ามโซ่ตัวเองไว้ อย่าลืมตัดโซ่ออก แล้วก็ปลดปล่อยตัวเองด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะไม่มีใครปลดปล่อยคุณได้หรอกอยู่ที่คุณนั่นแหละ เราจะต้องรักตัวเองให้มากๆนะคะ ปลดปล่อยตัวเอง แล้วก็ ให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือให้มองให้มองหาสิ่งดีๆให้ตัวเองได้แล้ว อะไรที่สุขที่ดีต่อสุขภาพของตัวเราที่ดีต่อจิตใจของตัวเราที่ทำแล้วทำให้ตัวเราเองมีความสุข ก็จงทำซะ อันไหนที่ทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ อันไหนที่ทำให้เราไม่มีความสุข ก็อย่าทำ ก็จงปล่อยวางไป จงตัดมันออกไปนะคะ ทุกคนมีพลังบวกอยู่เสมอ แล้วคุณน่ะสามารถ ทำ คือเป็นคนมีความสามารถด้วยนะ คุณน่ะสามารถ ผ่านพ้นสิ่งต่างๆที่ทำให้คุณไม่แฮปปี้ได้ อยู่ที่ตัวคุณเองนะคะ อย่าปล่อยให้ตัวเองอ่ะจมปลักอยู่กับสิ่งเดิมๆ สิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณไม่มีความสุข แล้วก็เหมือนทำให้คุณอ่ะพลาดโอกาสดีๆที่เข้ามาในชีวิตนะคะ จงรักตัวเองให้มากขึ้น และทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองมีความสุขนะคะ เป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่ได้ใบไพ่ใบเอ่อกองที่หนึ่งนะคะ สู้ๆค่ะ สำหรับคนที่ไพ่ได้ได้ไพ่กองที่สองนะคะ ก็คือเอ่อเริ่มขึ้นด้วยที่ Storm เลยนะคะ ก็คือมีพายุเข้ามา มีอาจจะมีปัญหาเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาภายนอกหรือปัญหาภายในจิตใจของคุณ อาจจะรู้สึกว่าท้อแท้ หมดหวัง สิ้นหวัง ปัญหารุมเร้าเหลือเกิน ทำให้แบบปวดหัวแก้ไขไม่ไหว มีปัญหานู่นนี่นั่น ชีวิตยุ่งเหยิงร้อยแปดประการ นะคะ ท่านก็เลยเตือนว่าอย่าเพิ่งไปกลัวค่ะ ปัญหาทุกปัญหามีทางออก ลอง อยู่นิ่งๆ ลองทำจิตใจให้สงบ แล้วก็ลองดูซิว่า มี option ไหนบ้าง มีทางออกไหนบ้าง ที่ทำแล้วสบายใจนะคะ อย่าลืมยืนหยัดเพื่อตัวเอง ให้คุณ take action ได้แล้ว ให้ให้ยืนหยัดเพื่อสู้เพื่อตัวเองนะคะ ถึงเวลาที่คุณต้องลุกลุกขึ้นสู้แล้วล่ะ อย่าเพิ่งท้อแท้ ไม่ว่าจะมีไม่ว่าปัญหาอะไรจะเข้ามารุมเร้า ทั้งจากภายในตัวเอง หรือจากภายนอกสถานการณ์ภายนอกครอบครัวที่ทำงาน หรือว่าสุขภาพหรืออะไรก็แล้วแต่ จนมันบั่นทอนจิตใจของคุณเนี่ย อย่าอย่าไปท้อแท้ทุกปัญหามีทางออกนะคะ ให้คุณสู้เพื่อตัวเองถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องใช้สติปัญญาและพลังที่ตัวเองมีอยู่เนี่ย นำมาต่อสู้แล้วก็ก้าวผ่านปัญหาไปให้ได้นะคะ แล้วก็ไพ่ใบตรงกลางนะคะเป็นเอ่อเป็นเหมือนเอ่อเทพถือดาบนะคะไพ่ใบนี้ ก็คือดีนะเหมือนแบบว่าคุณเริ่มรู้สึก เริ่มรู้สึกเหมือน stable มากขึ้น เริ่มรู้สึกถึงความมั่นคง เริ่มรู้สึกถึงความ security หรือรู้สึกว่า safe นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะเป็นไพ่ energy ที่ดีเลยแหละไพ่ใบนี้นะคะ ก็คือคุณอาจจะผ่านอาจจะมีปัญหาเจอปัญหาเข้ามาในชีวิต แต่ทุกปัญหามีทางออก แล้วก็คิดซะว่ามันคือสิ่งท้าทายที่ทำให้คุณเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกอาจจะมีปัญหาเข้ามา มีพายุเข้ามาในชีวิต แต่มันทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าฉันเก่งจังเลย ฉันมีพลังต่อสู้ ต่อสู้ก้าวก้าวผ่านปัญหาที่ที่เข้ามาได้ ให้คิดซะว่าปัญหานั้นคือบทเรียน และทำให้คุณอ่ะก้าวผ่าน สิ่งนั้นไปได้ ทำให้คุณมีประสบการณ์มากขึ้น ถือถือซะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นครูนะคะ ทำให้คุณน่ะสามารถแข็งแรง แล้วก็เหมือน แกร่งขึ้นอ่ะ แกร่งขึ้น ทีเนี้ยคุณไม่ต้องกลัวแล้ว ทุกเพราะว่าทุกอย่างน่ะคุณสามารถสู้และยืนหยัดได้เพื่อชีวิตแล้วก็ตัวของคุณเองนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็รู้สึก safe แล้วก็รู้สึกปลอดภัย แล้วก็รู้สึกถึงความ stable รู้สึกถึงความมั่นคงในชีวิตละนะคะ ส่วนไพ่ใบนี้ใบไพ่เอ่อใบที่ยี่สิบนะคะ envy แต่ว่ากลับหัวแหละ คือด้วยความที่ไพ่กลับหัวเนี่ยมันหมายความว่าก็คือเริ่มมีความสุขขึ้นมา เริ่มรู้สึก appreciation เข้ามาเริ่มรู้สึก ขอบคุณตัวเองอะเริ่มรู้สึกว่าเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะคะ เหมือนกับแบบว่าคุณได้คุณได้เปลี่ยน โฟกัสจากอนาคตที่ไกลเกินไปไกลตัวเข้ามาเข้ามาอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น เข้ามาแบบเอ่อ appreciate กับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตณปัจจุบันนี้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยคุณคิดแบบ ไปไงคิดไกลเกินไปมันยังไม่เกิดขึ้นกลัวไปก่อนนู่นนี่นั่นกังวลไปก่อน แทนที่จะกังวลไปก่อนน่ะลองหันมาลองหันมา appreciate กับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับปัจจุบันที่เป็นอยู่ ลองหันมาแบบว่ามีความสุขกับปัจจุบันที่เป็นอยู่นะคะ แล้วก็แล้วก็คือคุณก็จะสามารถก้าวผ่านแบบว่า เอ่อเหตุการณ์ร้ายๆเหตุการณ์แบบที่ทำให้คุณท้อแท้ไปได้แหละเพราะว่าด้วยความที่เหมือนคุณเริ่มรักตัวเองมากขึ้นคุณเริ่มรู้สึกว่า เออ secure มากขึ้นแบบว่าฉันแข็งแกร่งฉันฉันผ่านมันมาได้พอคุณผ่านมันมาได้คุณก็เริ่มแบบ happy มากขึ้นอืมเริ่มแบบว่ารู้สึกว่าเออ รู้สึกว่า ฉันเริ่มเริ่มมั่นใจแล้วว่าโอเคอนาคตเราจะไปทางไหนนะคะก็คือมองเห็นอนาคตแต่ในแต่ในระหว่างเดียวกันคุณก็ happy กับปัจจุบันที่เป็นอยู่ก็คือเริ่มรู้สึก appreciate กับว่ากับสิ่งปัจจุบันที่เป็นอยู่มากขึ้นแล้วก็ด้วยความที่ เออคุณรู้ว่าปัจจุบันเนี้ยคุณยืนอยู่ตรงนี้คุณทำอย่างนี้ได้เพราะฉะนั้นอนาคตคุณก็มองเห็นเป้าหมายอนาคตที่สดใสมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยแนะนำบอกว่า ให้ปล่อยวาง ความรู้สึกเก่าๆความรู้สึกที่ท้อแท้รู้สึกว่าไม่ค่อย happy ปล่อยวางไปแล้วก็ให้ enjoy ชีวิตให้มีความสุขกับปัจจุบัน นะคะแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมีค่าเสมอเพราะฉะนั้นน่ะให้คุณรู้สึกเอ่อรู้สึกว่าปัจจุบันของคุณน่ะมีค่าแล้วก็ enjoy กับปัจจุบันอย่าเพิ่งไปท้อแท้กับสิ่งที่ยังไม่เกิดนะคะเพราะฉะนั้นไพ่คนที่ไพ่ใบที่สองเนี่ย เออไพ่ได้กองที่สองเนี่ยนะคะ สู้ๆค่ะเออผ่านพ้นได้แน่นอนนะคะ ค่ะสำหรับคนที่ได้ไพ่กองที่สามนะคะไพ่กองที่สามเนี่ยเอ่อ Angel of Strength ก็คือเหมือนตอนนี้คุณรู้สึกว่าตัวเองอ่ะอ่อนแอจังเลย รู้สึกเหมือน ไม่เห็นค่าของตัวเองอ่ะรู้สึกผิดหวังในตัวเองรู้สึกว่าทำไม ทำไมฉันทำอย่างนั้นไม่ได้ทำไมเราแบบว่าไม่เก่งทำไมเราไม่ประสบความสำเร็จรู้สึกว่าตัวเองอ่ะอ่อนแอแล้วก็รู้สึกว่า ตัวเองอ่ะไม่เก่ง นะคะเพราะฉะนั้นน่ะมันอาจจะมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างแหละทำให้เหมือนคุณน่ะดูถูกตัวเองด้วยอ่ะไม่ไม่ happy กับตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นคือท่านเขาก็เลยอยากไพ่อ่ะก็เลยอยากจะเตือนว่าอย่าปล่อยให้ใครมา control ชีวิตของคุณอย่าปล่อยให้ใครเขามาตัดสินใจแทนคุณชีวิตของเราเราเลือกเองนะคะคุณจะต้อง ยืนหยัดสู้เพื่อตัวเองมันถึงเวลาแล้วที่คุณต้องสู้สู้เพื่อตัวเองนะคะลองถ้าเป็นไปได้ลองนั่งสมาธิทำใจให้สบายแล้วก็ลองดูซิว่ามีทางออกทางไหนบ้างที่เราจะทำได้เพื่อตัวเองนะคะมันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องจะต้องเอ่อ control ชีวิตตัวเองอ่ะอย่าปล่อยให้ใครหรืออะไรก็แล้วแต่สถานการณ์อะไรก็แล้วแต่เข้ามาเข้ามาแบบ control ชีวิตคุณนะคะชีวิตของเราเราเลือกเองนะคะส่วนไพ่ใบตรงกลางเนี่ยก็คือจะมีการใกล้ชิดสนิทสนม อาจจะเป็นอาจจะมีคนเข้ามาในชีวิตนะคะ มีเพื่อนหรือว่ามีเพื่อนมากขึ้นหรือว่ามีมีสิ่งอะไรใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามา แล้วก็จะมีคนเข้ามาใกล้ชิด อาจจะเป็นอาจจะแนวความรักก็ได้ อาจจะมีคนรักใหม่ อาจจะมีใครเข้ามาใกล้ชิด หรือว่าอาจจะแบบว่ารู้สึกรักตัวเองมากขึ้นนะคะ ก็คือหรือว่าตัวเองอาจจะแบบว่ารู้สึกว่าครีเอทีฟมีความคิดสร้างสรรค์ มีอะไรใหม่ๆ ให้เขาบอกว่าอย่ากลัวที่จะเปิดใจลองค้นหาตัวเองดูว่าฉันน่ะชอบอะไร ว่าคุณน่ะชอบอะไร อยากทำอะไรนะคะ แล้วก็จะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาด้วย อาจจะมีอ่ามันถึงเวลาแล้วที่เราอาจจะต้องแบบเข้าไปใกล้ชิดคน อาจจะแบบว่าเจอโปรเจกต์ใหม่หรือได้งานใหม่ แล้วก็เข้าไปเจอในที่ที่แบบมีคนเยอะๆ แล้วก็ได้ใกล้ชิดกับผู้คนมากขึ้น อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ลองลองปล่อยปล่อยใจลองเปิดเป็นให้เป็นคนเปิดกว้างนะคะ ให้ลองเปิดใจดู ให้หันมารักตัวเองด้วย หันมารักตัวเองมากขึ้น แล้วก็ให้เปิดใจพร้อมที่จะรับความรักทั้งจากตัวเองและจากคนอื่นนะคะ ส่วนใบที่เบอร์สี่สิบหกเนี่ยนะคะ ก็จะมีผู้ชายเขาเข้ามาช่วยเหลือคุณด้วยนะ ถ้าถ้าในแง่ความรักก็จะมีคนรักเข้ามานะคะ มีผู้ชายเนี่ยเข้ามาคอยใส่ใจเอาใจใส่คุณ หรือถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะเป็นในแง่ของเจ้านายก็ได้ เจ้านาย หรือว่าเพื่อนร่วมงาน หรือว่าครอบครัว หรือว่าอาจจะเป็นแบบทางพ่อพ่อพี่น้องหรืออะไรเงี้ยค่ะ ที่เป็นผู้ชายหรือจะเป็นเพื่อนอะไรอย่างงี้ก็ได้ ที่เขาคอยไกด์คุณอยู่ คอยแนะนำคุณอยู่ คอยให้ความช่วยเหลือคุณอยู่ หรือว่าอาจจะเป็นบรรพบุรุษหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ ที่ที่คอยแบบที่คอยแนะนำคุณอยู่ คอยคอยชี้นำแนวทางในการดำเนินชีวิตให้คุณอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าให้ pay attention ลองเปิดใจฟัง ลองเอาใจใส่คนรอบข้างของตัวคุณ บางทีอ่ะผู้ชายคนนี้เขาจะเขาจะทำให้คุณโตขึ้นด้วยนะ ถ้าจะเป็นในแนวแบบว่าในแนวด้านการงาน คือก็จะมีเจ้านายให้ความรักให้ความสนับสนุนนะจะทำให้คุณโตขึ้นในด้านการงานนะคะ หรือว่าเอ่อถ้าเป็นแนวแบบว่า personal ครอบครัวหรืออะไรเงี้ย คือคนนี้เขาจะไกด์คุณอ่ะ เขาจะคอยช่วยเหลือคุณอยู่ เวลาคุณตกทุกข์ได้ยากมีปัญหาอะไรอ่ะ เขาจะคอยแบบจะคอยแนะนำคุณอยู่ คือคุณก็เขาเรียกว่าอะไร ก็คือก็ไม่ก็ก็ไม่มีไม่เดือดร้อนอ่ะ เพราะว่ามีคนนี้คอย support คุณอยู่นะคะ เขาจะคอยช่วยคุณอยู่ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ ชีวิตของเราเราเป็นคน control แล้วก็ลองเปิดใจรับความรักใหม่ๆที่อยู่รอบตัวเรา แล้วก็ appreciate ชีวิตความรักที่มีอยู่รอบๆตัวเรานะคะ ค่ะสำหรับไพ่กองที่สี่นะคะ ไพ่ใบแรกก็คือ Patience นะคะ ก็คือไพ่ก็บอกว่ามันถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณจะต้องปลดปล่อย สิ่งบางสิ่งบางอย่างที่ดูเหมือนแบบว่าเร่งรีบ ต้องรีบทำ ต้องทำให้เสร็จเดี๋ยวนี้ ต้องได้คำตอบตอนนี้อะไรนะคะ บางสิ่งบางอย่างเนี่ย คุณต้องอดทนรอนะคะ หรือเหตุการณ์บางอย่างเนี่ย คุณจะต้องรอ ต้องอดทนนะคะ อย่าเพิ่งไปเร่งรีบ อย่าเพิ่งไปใจร้อนนะคะ แล้วก็ให้เปิดกว้าง ให้ลองทำใจให้สบาย เพราะว่าบางทีเราเราทำใจให้สบาย ลองแบบอยู่กับตัวเองบ้าง แล้วก็อาจจะมีหนทางใหม่ๆ อาจจะมี solution ใหม่ๆ ทางออกใหม่ๆ เข้ามานะคะ เขาท่านก็แนะนำว่าให้คุณ relax นะคะ ให้ลองเปิดใจ ลองผ่อนคลายดูบ้าง แล้วก็อย่าเพิ่งท้อแท้กับชีวิต บางทีคุณคิดว่า เอ้ย ทางเนี้ยเป็นสิ่งทางเดียวนะ ที่ทำให้เราแบบเหมือนเป็นเป็นหนทางเดียวอ่ะ ในการดำเนินชีวิตไม่ใช่นะคะ เพราะว่า หนทางเนี่ยมีหลายหนทาง ทางออกอ่ะมีหลายทางออก อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกทางออกทางไหนนะคะ อย่าเพิ่งไปเร่งรีบ อย่าเพิ่งไปบล็อกตัวเอง เพราะว่ายังคุณคิดว่ามันคือหนทางเดียว ที่จะทำให้คุณ ไปต่อได้ หนทางเดียวที่ในชีวิตคุณต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้น ไม่จริงเลยนะคะ มีหลายทางออก เพราะฉะนั้นน่ะ อย่าเพิ่งเอาตัวเองอ่ะไปบล็อกกับสิ่งที่ เพียงเพียงทางแก้เพียงทางเดียว หรือคนเพียงคนเดียวนะคะ ลองเปิดใจให้กว้าง แล้วก็ลองยืดหยุ่น flexible แล้วก็คลายความเครียดดูนะคะ อย่าเพิ่งไปเครียด ทุกสิ่งทุกอย่างมีทางออกเสมอ แล้วคือไพ่ก็แนะนำบอกว่าให้ลองอยู่กับตัวเอง ให้ลอง นั่งนิ่งๆ ลองเงียบนิ่งๆ อยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็เปิดใจให้กว้าง ทำเปลี่ยนทัศนคติให้กว้างขึ้นนะคะ อย่ามองโลกแคบ ทุกสิ่งทุกอย่างมีทางออกเสมอ เพียงแต่อดทนรอไว้นะคะ แล้วก็ ส่วนใบตรงกลางนะคะ เป็น Angel Gabriel ก็คือใบนี้แสดงให้เห็นว่าคุณมันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้อง ออกมาสื่อสารที่ต้องพูดนะคะ บางทีบางทีมันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่าง ความจริงบางอย่างที่คุณไม่กล้าพูด คุณอาจจะยังกล้ากล้ากลัวๆอยู่ แต่มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องพูดออกมานะคะ การสื่อสารเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ถ้าคุณไม่สื่อสารออกมา คนรอบข้างที่อยู่รอบข้างตัวคุณก็จะไม่เข้าใจว่าคุณต้องการอะไร บางครั้งการเงียบการเก็บไปคิดเพียงคนเดียวอะทำให้คุณไม่สบายใจ ทำให้คุณท้อแท้ ทำให้คุณหนักใจ คุณจะต้อง ปล่อยตรงนี้นะคะ ปล่อยวาง แล้วก็เปิดใจ แล้วก็สื่อสารออกมาค่ะ พูดออกมา สิ่งไหนที่คุณคิดว่ามันไม่ถูกต้อง ก็บอกเขา บอกกล่าวกันออกไปนะคะ ถ้าคุณคิดว่า เสิ่งนี้ถ้าพูดออกไปแล้วทำให้ชีวิตคุณมีความสุขขึ้นทำให้คุณก้าวหน้าขึ้น ก็กล้าๆหน่อยค่ะ กล้าที่จะพูดกล้าที่จะสื่อสารนะคะ บางทีบางคนเป็นแฟนกันแล้วก็โกรธเคืองกัน แล้วก็หันหลังให้กันไม่ยอมสื่อสารกัน การสื่อสารสำคัญที่สุดค่ะ ไม่เราไม่สามารถอ่านใจใครได้ เพราะฉะนั้นเหมือนตัวเราเอง คนอื่นเขาก็ไม่สามารถอ่านใจเราได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องพูดออกมานะคะ จะต้องจะต้องเอ่อ express ออกมาว่าคุณต้องการอะไร คุณอยากได้อะไร ทำอย่างนี้สิ ทำอย่างนั้นสิ อย่าง คือต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องเอ่อ take action ให้ตัวเองแล้วนะคะ ถึงเวลาแล้วที่จะต้อง take action ให้ตัวเอง แล้วก็พูดออกมาในสิ่งที่คุณเห็นว่าคุณต้องพูดนะคะ แต่ก่อนจะพูดเนี่ยก็ไตร่ตรองนิดนึงนะคะ ไม่ใช่ว่าเออเป็นอย่างนี้แล้วก็พูดโผล่ออกไปเลยนะคะ ก่อนจะพูดอะไรก็คิดนิดนึงนะคะ ไตร่ตรองให้ดี แล้วก็พูดออกไป แต่ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องสื่อสารออกมานะคะ อย่าเก็บไว้คนเดียว พอยิ่งเก็บไว้ก็จะยิ่งทำให้คุณเป็นทุกข์ ทำให้คุณท้อแท้นะคะ คือปัญหาทุกปัญหามีทางออกเสมอนะคะ ส่วนไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ไพ่ walking away แต่กลับหัว ก็คือด้วยความที่ไพ่ใบนี้กลับหัวเนี่ย ก็คือมันก็เหมือนแบบยังมีสถานการณ์อะไรบางอย่างในปัจจุบันอยู่ที่ทำให้คุณยังติดอยู่กับสถานการณ์เดิมๆ ทำให้คุณติดอยู่กับสถานที่เดิมๆ คนเดิมๆ สถานการณ์เดิมๆ อาจจะเป็นเรื่องการงาน อาจจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์กับใครก็แล้วแต่นะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์กับแฟนคนรัก หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์กับญาติพี่น้อง กับครอบครัว หรือกับคนเพื่อนร่วมงาน หรือว่ากับเพื่อน หรือว่ากับที่ทำงานอะไรก็แล้วแต่ มันยังทำให้คุณเนี่ยก้าวออกไปไม่ได้ มันเหมือนแบบคุณยังกล้าๆกลัวๆที่จะก้าวออกไปนะคะ ซึ่งทั้งๆที่ถ้าคุณก้าวออกไป ถ้าคุณก้าวออกมาเนี่ย อาจจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น อาจจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น แต่ว่าคุณยังยึดติดกับ คือ ความเคยชินเดิมๆ รูปแบบเดิมๆนะคะ เหมือนแบบว่า เออ เคยชินแล้วอะ อยู่แบบนี้ก็ดีแล้วอะ ทั้งๆที่หนทางข้างหน้าอาจจะทำให้คุณโตขึ้นกว่านี้ อาจจะทำให้คุณเจอสิ่งที่ดีกว่านี้ ทำให้คุณมีความสุขมากกว่านี้นะคะ อาจจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น แต่ว่าด้วยความที่คุณยังกล้าๆกลัวๆ ไม่กล้าเดินออกมา ยังยึดติดกับความเคยชินเก่าๆ รูปแบบเก่าๆ นะคะ เขาก็เลยแนะนำบอกว่าลองถามใจตัวเอง ลองซื่อสัตย์กับตัวเอง ลองถามใจตัวคุณดูว่าจริงๆแล้วคุณต้องการอะไร นะคะ หาทางออกให้เจอ แล้วก็ลองฟังเสียงของตัวเอง ลองฟังสัญชาตญาณของตัวเองว่า เฮ้ย ที่สิ่งที่เราเป็นอยู่ สิ่งที่เรายังอยู่ณปัจจุบันนี้ มันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นจริงหรอ มันทำให้เรามีความสุขจริงหรอ นะคะ ลองถามใจตัวเอง แล้วก็ซื่อสัตย์กับตัวเองได้แล้วนะคะ มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องค้นหาว่าจริงๆแล้วคุณต้องการอะไร แล้วก็ อย่าท้อแท้นะคะ อย่าเพิ่งไปท้อแท้ อย่าเพิ่งไปผิดหวังกับตัวเอง ถ้าถ้าคุณรู้สึกว่า เออ แบบยังยังรู้สึกท้อแท้ทำไมฉันยังก้าวต่อไปไม่ได้ บางทีคุณอาจจะกลัวเกินไปที่จะก้าวต่อไปนะคะ ลองขจัดความกลัวนั้นออกไป แล้วก็เดินออกมาเพื่อให้ชีวิตดีขึ้นนะคะ แล้วก็บางสิ่งบางอย่างเนี่ย คุณอาจจะแบบอาจจะกล้าๆกลัวๆแล้วก็มันทำให้คุณอะแบบเหมือนสุขภาพจิตเสีย สุขภาพเสีย สุขภาพจิตเสีย แล้วก็คือมันเหมือนแบบยังเป็นพฤติกรรมเดิมๆนะคะ ก็คือให้ลองปรับใหม่ แล้วก็อันไหนที่เป็น negative thinking negative habit หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นพลังงานลบ หรือว่าเป็นแบบความเคยชินลบๆที่ทำให้คุณไม่มีความสุข จงเดินออกมาค่ะ จงก้าวออกมา แล้วก็อย่าลืมที่จะ speak up นะคะ แล้วก็คือ express ตัวเอง แล้วก็พูดออกมาค่ะ คุณคิดยังไง คุณคิดว่าอันไหนที่คุณคิดว่าถูกต้อง ก็สื่อสารออกมา อย่าเก็บไว้กับตัวเองนะคะ อย่าทำให้ตัวเองไม่มีความ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร อย่าทำให้ตัวเองไม่มีความสุข ความสุขอยู่ที่ตัวคุณเองค่ะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นนะคะ อย่า อย่าลืมว่าสิ่งไหนที่ ที่ เอ่อ ที่คุณคิดว่าดี ก็จงทำ แต่สิ่งไหนที่คุณคิดว่าทำแล้ว อยู่แล้ว ทำให้คุณไม่มีความสุข ก็จงก้าวออกมาค่ะ แล้วก็ไปหาสิ่งที่ดีกว่า เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆค่ะ ก็หวังว่าไพ่ทั้งสี่กองนี้นะคะ จะช่วย เอ่อ เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้เพื่อนๆที่มาเจอคลิปนี้นะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยสู้ต่อไปนะคะ อันไหนที่ เอ่อ ที่คิดว่าไม่ดีกับตัวเรา ก็จงก้าวออกมานะคะ จงรักตัวเองให้มากๆนะคะ ไม่มีใครรักคุณไปกว่าตัวเอง ถ้าคุณไม่รักตัวเอง คนอื่นเขาก็ไม่สามารถรักคุณได้ แล้วคุณก็ไม่สามารถไปรักใครได้ รักตัวเองให้มากๆนะคะ ทุกปัญหามีทางออกเสมอ เราเจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ